ช่วงที่ 3 ของพบหมอรามาครับวันศุกร์วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Celebrity Inspire นะครับก็จะพาไปดูชีวิตคนดังนะครับที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ Celebrity Inspire ค่ะ
ครับ
เรามีซุปตาหนุ่มหล่อค่ะ หน้าใสขวัญใจสาวๆเลยค่ะ
อืม ครับ
คุณพอร์ช ศรัณย์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินกันตามกระแสข่าวนะคะ
อืม ฮะ
บอกว่าเอ๊ะ เจ้าตัวนี้โดนกระแสหรือเปล่าปล่อยตัวจนทำให้เหมือนกับน้ำหนักขึ้นเยอะหรือเปล่า
อืม ครับ
แฟนคลับชักจะตกอกตกใจเรตติ้งลงกันหมดเลยนะคะ
อืม ใช่
ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็หลังจากมีคนคอมเมนต์นะครับรวมถึงต้นสังกัดด้วยนะครับบอกว่าโอ้โหอาจจะดูเจ้าเนื้อไปหน่อยนึงก็คุณพอสเองนะครับก็ฟิตหุ่นออกกำลังกายลดน้ำหนักอย่างจริงจังเลยครับตอนนี้กลับมาหุ่นดีหล่อเหลาแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
fit and firm นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคุณพอสเขามีเคล็ดลับอะไรนะครับจากช่วงนี้ครับ Celebrity Inspire ครับ
ถ้าพูดถึงซุปตาหนุ่มอันดับต้นๆของวิกหมอชิต หลายคนคงนึกถึงหนุ่มหน้าใสขวัญใจแฟนคลับคนนี้เป็นแน่ๆสำหรับหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ที่นับวันยิ่งเพิ่มดีกรีความฮอตทั้งเรื่องฝีมือการแสดงและหน้าตาที่หล่อใส งานแน่นจริงอะไรจริง
ก็วันนี้มาเป็นจิตอาสานะฮะร่วมถ่ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ สร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าทำงานเหนื่อยมากๆหนักมากๆอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยก็ควรจะมีเวลาออกกำลังกายสัก3วันกำลังดีนะครับผมแต่ถ้าทำทุกวันได้ก็ดีจริงๆออกกำลังกายผมก็ ชอบปั่นจักรยานนะครับไม่ก็วิ่งนะแต่ว่าปั่นจักรยานดีกว่าตอนนี้มันก็เริ่มทรงๆแล้วเริ่มได้แล้วแต่ว่าอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับผมตั้งเป้าไว้แต่ว่าจริงๆแล้วเราสูงอ่ะมันลงมากกว่านี้มันจะแห้งมากเลย ก็น่าจะ73แต่ตอนนี้ประมาณ75
แต่ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ ก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์โดนกระแสวิจารณ์จากขาเมาส์ในโลกโซเชียลว่า หนุ่มพอร์ชตัวบวมเกินจะรับไหว น้ำหนักพุ่งสูงเกินไปแล้ว แทบจะไม่หลงเหลือความเป็นพระเอกซุปตาเลย งานนี้ทำเอาหนุ่มพอร์ชถึงกับเครียดจัด และหันกลับมา fit and firm จนตอนนี้กลับมาหล่อใส น้ำหนักลงแล้ว เรามาฟังจากปากหนุ่มพอร์ชกันดีกว่าว่าเขามีเคล็ดลับอะไร
อาหารก็สำคัญนะฮะเพราะจริงๆร่างกายคนเราจะคิดว่าบางทีลดความอ้วนเนี่ยต้องอดอาหารใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผิดเพราะว่าร่างกายเราฉลาดมาก จริงๆแล้วเราควรจะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะฮะก็กินให้พอดีต่อวันอย่างเงี้ยอย่างผมนี่คือตอนเย็นก็จะกินข้าวแค่ทัพพีเดียว กลางคืนก็จะไม่ทานแล้วแต่อย่างน้อยเราต้องทานให้สารอาหารครบ5หมู่ถ้าเราอดไปปุ๊บร่างกายเราฉลาดนะ พออดปุ๊บ พอร่างกายเรารู้สึกว่า พอกินเข้าไปมันจะเก็บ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 มันจะไม่ใช้ไงใช่ไม่เผาผลาญก็ร่างกายมันจะสดชื่นนะตอนเช้าเพราะว่าเราออกกำลังกายตอนเย็น ก็จะง่วงนอนเร็ว ง่วงนอนก็จะพักผ่อนสบายหลับสบายนะฮะตื่นเช้ามาก็ มีแรงทำงานแล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายส่วนเรื่องเวทก็ <coughs> มันเล่นทุกวันไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องเล่นแบบ วันเป็นวันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรางานเยอะจริงๆก็อาทิตย์ละวันก็ยังดีแต่ก็ต้องเล่นเหมือนกัน จริงๆแล้วมันอยู่ที่วินัยมากกว่านะในการ ต้องทำให้ชินอ่ะออกกำลังกายให้ชินแล้วออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกว่า อยากออกอยากเอาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อย ว่างจากงานนะอาทิตย์ละ3วันนะฮะก็ยังดีนะครับเพื่อให้สุขภาพที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนี้นะยังเด็กๆอยู่พออายุมากขึ้นเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเป็นอะไรบ้างนะครับยังไงก็ ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้หนุ่มพอชก็กลับมาหล่อใสหุ่นฟิตเฟิร์มเหมือนเดิม แฟนคลับก็ต่างพากันชื่นอกชื่นใจหายห่วงกันเป็นแถว ส่วนใครจะนำเคล็ดลับของหนุ่มพอชไปใช้ เพื่อเพิ่มความหล่อสวยก็ไม่ว่ากันค่ะ และนอกจากบอกเคล็ดลับดูแลตัวเองแล้ว สุดท้ายหนุ่มพอชเขายังมีโครงการดีๆของทางมูลนิธิรามาธิบดีมาฝากด้วย
ครับก็อยากจะฝาก หนังประชาสัมพันธ์นะครับผมของมูลนิธิรามาธิบดีนะครับก็ถ้าอยากร่วมบริจาคนะฮะก็บริจาคได้ที่เบอร์ 022011111 นะครับผม คำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะครับยังไงฝากด้วยครับ
นี่
อาครับ
ค่ะกลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิมหล่อใสเหมือนเดิมแล้วยังฝากโครงการดีๆนะคะ
อืม ครับ
จากมูลนิธิรามาธิบดีในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมบริจาคสร้างศูนย์กลางทางการแพทย์ของภาคตะวันออกของประเทศไทยเลยนะคะโครงการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอีกหนึ่งแห่งที่จะเป็นความหวังของคนไทยในอนาคตค่ะ
ครับ อา ครับ ครับนะฮะคำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ022011111นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของโครงการนี้ได้ผ่านทางช่องรามา
ค่ะ ค่ะ
Channel ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับครบชั่วโมงแรกของพบหมอรามาแล้วนะครับเดี๋ยวพักเคารพธงชาติกันสักครู่เดียวนะครับชั่วโมงหน้ากลับมาลัดคิวหมอนะครับก็เปิดสายพูดคุยใครมีปัญหาเรื่องของสุขภาพสามารถโทรมาปรึกษาปัญหาได้ครับหมดเวลาของผมแล้วนะครับต้องลาคุณผู้ชมแล้วก็ลาอาจารย์พีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ